พาคุณผู้ชมและน้องเอ๋ยฮะไปกินข้าวมันไก่กันหน่อยฮะไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์ฮะฉายาร้านนี้บอกว่าให้น้อยคอยนานปากไม่หวานเหมือนว่าปากน้องหมาด้วย
ค่ะ โอ้โห โอ
แต่ว่าลูกค้าเนี่ยเขาบอกว่าเต็มร้านทีเดียว
้ ติดใจอะไร
ไม่รู้ติดใจว่าปากไม่หวานหรือเปล่าอ่ะเราไปดูกันหน่อยฮะ นี่ฮะ
นี่ขึ้นป้ายอย่างนี้เลยนะขู่ไว้เลยนะ
ขึ้นป้ายแบบนี้ให้น้อยคอยนานพ่อค้าปาก ห้องๆนี่นะฮะ
ปากหวานเนอะ
หวานอีกต่างหากนี่นะครับไปที่ร้านรุ่งมาลีข้าวมันไก่ครับตั้งอยู่แถวตลาดซับสมอทอดจังหวัดเพชรบูรณ์ฮะเป็นร้านที่ใครผ่านไปผ่านมาต้องหยุด หยุดแล้วก็สะดุดอ่านสโลแกนของร้านที่แขวนไว้หน้าร้านแบบนี้ให้น้อยคอยนานพ่อค้าปากวงเล็บห้องๆแบบนี้นะฮะหวานอีกต่างหากครับทำให้ลูกค้าหลายคนก็แห่มาพิสูจน์หน่อยสิว่าจะเหมือนสโลแกนหรือไม่อย่างไรนะครับแต่พอมาใช้บริการปรากฏว่าโอ้โหดูปริมาณข้าวมันไก่แต่ละจานฮะก็ไม่ได้น้อยนะ
ค่ะ อืม
เพราะสโลแกนบอกให้น้อยคอยนานแต่ว่าไม่ได้ให้น้อย
ก็ให้โอเค
ก็ให้เต็มจานเหมือนกันครับเรียกว่าจานเดียวอิ่มแถมยังมีหลากหลายเมนูให้เลือกนะฮะไม่ว่าจะเป็นข้าวมันไก่ต้มข้าวมันไก่ทอดข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบฮะก๋วยเตี๋ยวต้มเลือดหมูเกาเหลาครับราคาขายก็เริ่มต้นที่30 บาทนะครับพิเศษไป35 บาทครับ
ค่ะ
เจ้าของร้านชื่อว่าคุณมนัสแก้วสุขศรีวัย40 ปีครับบอกว่าเปิดร้านเนี่ยมานานกว่า10 ปีแล้วนะเพิ่งจะย้ายมาขายใกล้กับตลาดซับสมอทอดได้ประมาณสัก 2-3 เดือนครับ
ค่ะ
ส่วนสโลแกนของร้านมาจากเพื่อนฮะแซวกันในโลกโซเชียลเพราะตัวเองเนี่ยเป็นคนชอบพูดคุยกับลูกค้าเวลาขายอาหารเลยทำให้ลูกค้ารอนาน
อืม อ๋อคอยนะเพราะชอบเมาอ่ะ
อ๋อ สายเมาส์มอยเมาส์มอย เลยเกิดไอเดียเอามาตั้งเป็นสโลแกนร้านเพื่อดึงดูดลูกค้านะครับอ๋อจริงๆแล้วเขาไม่ได้ปากเป็นแบบห้องๆหรอกเขาเป็นคนชอบคุยเจาะแจ๊ะเงี้ย
เขาขี้เมาอ่า
ก็เป็นปกติไงใช่ไหมฮะคุยกับลูกค้าอย่างเงี้ย
ค่ะ
สนใจครับไปอุดหนุนกันได้ครับร้านรุ่งมาลีข้าวมันไก่ใกล้ตลาดซับสมอทอดอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ครับเปิด 6:30 นนะฮะปิดบ่าย 2:30 นนะโอ้เปิดตั้งแต่เช้าเลยนะอันนี้ก็เอาไก่ทอดก็ได้ไก่ต้มด้วยก็ได้
ผสมได
เกาเหลาก็ได้นี่หมูแดงก็มีนะสนใจเมนูไหนก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับแล้วไปทานมาแล้วแล้วก็บอกเรามาหน่อยนะครับว่าอร่อยสมชื่อหรือไม่อย่างไรนะฮะ
้ ค่ะ ใช่ แต่อย่าไปชวนพี่เขาคุยมากนะคะเดี๋ยวไม่ได้กิน <laughs> อุตส่าห์ออกตัวแล้วเป็นคนขี้เมานะ
<laughs> เดี๋ยวโต๊ะอื่นเคืองไงเมื่อไหร่จะทำสักที